อันดับ2เรียกว่า ขี่มากันอันดับ3แหละก็ยังเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันเดียวตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าหลวงพ่อเงินมาอยู่ในอันดับ top 10เยอะนะครับโดยที่เป็นพิมพ์พระเจ้า5พระองค์
ครับพิมพ์พระเจ้า 5 พระองค์นะครับ
เนื้อดินใช่ไหมเนื้อดิน
อันนี้มีลักษณะพิเศษก็คือคนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยจะทำแต่เนื้อโลหะ แต่ว่าพระหลวงพ่อเงินที่บรรจุกรุเนี่ย พบว่ามีเนื้อดินด้วยอันนี้จะถูกบรรจุไว้ที่วัดไทยน้ำซึ่งเป็นวัดที่หลวงพ่อเงินเนี่ยอายุมากแล้วท่านจะไปอยู่ที่วัดนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ เนื้อดินเนี่ยมีความพิเศษก็คือเป็นพิมพ์พระเจ้า5พระองค์ พระเจ้า5พระองค์เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะมีพระพุทธเจ้าเนี่ยรวมกันถึง5 พระองค์
มี 5พระองค์อยู่ในนั้น
แล้วก็ปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อเงิน
อ๋อ
นะครับเรียกว่าพลังพุทธคุณเนี่ยหายห่วงเลย แม้แต่ตัวผมนะครับผมก็ห้อยบูชาพิมพ์นี้นะครับ
เห็นว่าวิดีโอมีสีดำมีองค์สีดำ
มีสีดำองค์ประจำตัวของผมเนี่ยจะเป็นสีดำมีสองเนื้อก็จะมีเนื้อดิน
แต่จริงๆแล้วมี
มีเนื้อดินสีแดงแล้วก็เนื้อดินสีดำ
รุ่นไหนขายดีหรือว่าสีไหนเช่าบูชาคนเช่าบูชาไปเยอะกันครับ
ก็ประมาณเท่าๆกัน
เท่ากันอ๋อ
นะครับ
แล้วคราวนี้เรทราคาเป็นยังไงพี่เดียวมาถึงอันดับ2 เนี่ยอันดับ2เลย
ราคานี่ เรียกว่าเราเนี่ยตั้งใจนะครับไม่ใช่พระไม่ดีนะแต่ว่าเราตั้งใจที่จะ
อืม
ให้คนเนี่ยได้นำพระไปใช้จริงๆเราก็ตั้งราคาเนี่ยตอนแรก990แต่ว่าตอนเนี้ยพระมีจำนวนไม่มากแล้ว
เหลือน้อยละ
เหลือน้อยละเราก็ เป็นราคา 2,000 ซึ่งว่าก็ยังไม่ได้เกินกำลังอยู่ดี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นใครนะครับที่เคยได้เช่าเราไป990นะตอนนี้ราคาท่านขึ้นแล้วนะ
ตอนนี้ขึ้นแล้วส่วนต่างขึ้นมาแล้ว
ครับ
น่าสะสมผมว่ารุ่นนี้น่าสะสมแล้วก็ไม่ได้แพง
ไม่ได้แพงเลยนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ก็อย่างที่บอกละพระพุทธเจ้า5พระองค์ปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อเงิน
ไม่ได้แพง เดี๋ยวนะโอเค